สวัสดีนะคะ ดิฉันจิยรัตน์หรือจะเรียกเล่นๆว่าป้าน้องก็ได้นะคะ ดิฉันจบ วิทยาศาสตร์บัณฑิตโภชนวิทยาจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ดิฉันมีเคล็ดลับและตำราอาหารเนี่ยที่ได้จากการเรียนและการทำงานเป็นนักโภชนาการมา สามสิบ ปี ที่โรงพยาบาลก็จะสอน นักศึกษา เริ่มตั้งแต่นักศึกษาพยาบาลจนนักศึกษาปริญญาต่างๆที่มาฝึกงานนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับ ซึ่งคนเขาไม่ค่อยเปิดเผยกันนะคะ ดิฉันจะจบอาหารก็จริง แต่ว่าจะเป็นหลายอย่างค่ะ อย่างเสื้อที่ใส่นี้ก็ปักเองค่ะ ปักด้วยมือนะคะ เอ่อ ติดตามนะคะ กดถูกใจ แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์แล้วก็ติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำน้ำพริกกะปินะคะ เราก็เริ่มที่เอากะปิไปเผาไฟค่ะ หน้าห่อใบตอง อันนี้เราห่อใบข่านะคะ แล้วเราก็จะมีพริก นะคะ พริก อันนี้เราใช้ทั้งพริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาค่ะ แล้วเราก็จะมี มีกระเทียม มีกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่เวลาปอกเนี่ยคุณแม่บอกไม่ให้ปอกเปลือกหมด มันเป็นเคล็ดลับที่ว่าจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็ใช้กระเทียมกระเทียมโทนซึ่งมันเป็นยานะคะ เอาไว้โรยตอนหน้ามันจะได้น่ากินนะคะ แล้ว ก็จะมีกุ้งแห้ง นะคะ กุ้งแห้งหรือกุ้งสดก็ได้นะคะ ก็จะมี มะนาว แล้วก็ ส้มจี๊ด นะคะ ที่จันเราจะใส่ละกำหรือสละนี่ค่ะ เรามาฝานนะคะ เนี่ย เราไว้ใส่น้ำพริกกะปิ นะคะ แล้วเราก็จะมีมะเขือ ซึ่งมะเขือเนี่ยจริงๆจะใช้มะเขือพวงก็ได้ แต่วันนี้เราไม่มี เราใช้มะเขือเปราะค่ะ ตอนนี้เราไม่ค่อยอยากให้หวานนะคะ เราก็จะ ไม่พยายามไม่ใช้น้ำตาล เราก็จะใช้ ความหวานของส้มเขียวหวาน ช่วยให้มีน้ำแล้วก็หวานด้วยค่ะ โปรดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเผื่อถูกใจติดตามแล้วก็กดให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ เนี่ยค่ะ เอากะปิเนี่ยลงโขลก กะปินี่เราเผาไฟแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอากะปิเนี่ยลงโขลก แล้วก็ใส่กระเทียมเนี่ยเข้าไปค่ะ คุณแม่บอกใส่กะปิเสร็จให้ใส่กระเทียม กระเทียมมันจะช่วยดับกลิ่นของกะปิที่เหม็นนะคะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่เยอะมันจะเฟื่อนนะคะ เนี่ยก็เอาพริกขี้หนูลงบุ อย่าตำให้ให้ละเอียดนะคะ บุบุ ใส่ตามชอบนะคะ ใช้บุบุเอาก็พอค่ะ แล้วก็เอากุ้งแห้งใส่ค่ะ เอาไว้โรยหน้าบ้างนะคะ กุ้งแห้งนี่เราล้างน้ำนะคะ แล้วก็เอามะเขือเปราะที่หั่นแช่น้ำเกลือไว้ค่ะลง ตอนนี้เราก็จะเอาส้มจี๊ดหรือมะนาวนี่ค่ะ บีบราดเพื่อดับกลิ่นสาบสางนะคะ อันนี้เพื่อดับ และช่วยให้น้ำพริกมีกลิ่นหอมนะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ บีบของเปรี้ยวลงไปราด แล้วก็เดี๋ยวจะคลุกทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมส้มเขียวหวาน อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะกะปิเราเค็มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คลุก คลุกค่ะเนี่ยค่ะ คลุกทิ้งไว้ก่อนนะคะ คลุกทิ้งไว้เพื่อดับกลิ่น แล้วก็เพื่อให้หอมนะคะ นะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะเอาส้มเขียวหวานนะคะ บีบ เดี๋ยวค่อยมาผสมกับน้ำพริกที่เราตำนะคะ มันจะได้มีน้ำแล้วก็กะปิมันจะได้ไม่เค็มจัด แล้วเราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ นะคะ เราใช้ส้มเขียวหวาน เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปใส่น้ำนะคะ ส้มเขียวหวานมันยังมีวิตามินซีมีอะไร แล้วก็ใช้แทนน้ำตาลได้ เนี่ย แล้วเราก็ล้างก้นครกไว้ นะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ ใส่ระกำลงไปในในนี้ก็ได้นะคะ ระกำ ระกำที่หั่นแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็จะใส่ กระเทียมโทนนะคะ เราก็ คลุกทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาราดในน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปินี่เราต้องหมักไว้ก่อน เราก็มาราดในน้ำพริกกะปิ นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำพริกกะปิอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวชิมสักนิดนึงนะคะ เค็มไปนิดนึง ใส่ส้มเขียวหวานอีกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกกะปิที่น่ากินเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ น้ำพริกกะปิ เราก็กินกับผัก จะเป็นผักนึ่ง หรือผักสดก็แล้วแต่เรา ผักดิฉันเป็นโภชนากร นักโภชนาการก็จะต้องให้ครบคุณค่า ผักนี่เราไม่ควรกินสีใดสีหนึ่ง ซ้ำนานนะคะ นี่ดิฉันพยายามใช้ทุกอย่าง สีแดงม่วง สีเขียว สีเหลือง สีส้ม เราพยายามใช้สับกันค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดี